เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาแปดนาทีอนุทินย้ำจุดยืนกระทรวงสาธารณสุขแบนสามสารเคมีต่อการประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตราย สามสิบ เมษายนนี้ไม่ขยายเวลาและเสนอลงมติเปิดเผย สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น สามจุดแปดแปด จุดแตะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเก้า จุดมูลค่าซื้อขาย สองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่จุดหกสี่ ล้านบาท สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยครบหนึ่งเดือนของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบจุดหก ล้านราย สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสุชาติแจงลายหลุดไม่เอาด้วยหัวหน้าและเลขาธิการพรรคยันเป็นเรื่องปกติมีความอึดอัดน้อยใจ ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีหอการค้าไทยเผยผู้ประกอบการโมเดิร์นเทรดรับผลกระทบหนักจากโควิด สิบเก้า ยันไม่ปรับลดพนักงาน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup